ยก2ครับ
ครับ รองคู่เอกแล้วครับ
เพชรสมุยกับดีเซลเล็ก
อุบลเจอกับ
มาโอ้โหดูฮะ137 ปอนด์โอ้
โอ้โดนศอกซ้ายเข้า
โอ้ย
ย่อเลยฮะ
ขมับ สุดลงไปครับ
มีออกอาการ
โอ้ซ้ายนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8โดนศอกสั้นครับท่าน
โอ้
เอาละปิดเกมได้ไหมครับ
ต่อยเขาเพลินครับเขาสับโชะลนเลยครับ
เดินทำเขาดีๆครับต้องกอดก่อน
เวลา
ล็อกแล้วครับแก้
ยกสองยังมีเวลาเหลือให้แก้ตัวหรือเติมซ้ำฮะ
ล็อกแน่นๆแล้วจับตีครับ
กอดให้ฟื้นเลยครับ
แม่โดนนับยก2ครับ
ตีได้กรรมการปล่อยให้ตีครับถ้าตีไม่ได้กรรมการจะแยก
ยังมีเวลาครับยังมีเวลา
ครับเมื่อตีไม่ได้กรรมการแยก
เอาแล้วครับเสีย2แต้มครับยกนี้ยกหน้าเอาคืน
เจอคูโบต้าลูกมะขามหวาน27 กุมภาพันธ์ครับ
ยกที่3 ครับ
ครับ เลยครับ โดนนับไปจะทำอย่างไรครับดีเซลเล็กไม่มีทางไม่มี ครับเป็นงานหนักแล้วครับ สำหรับดีเซลเล็ก
ต้องโอ้
โอ้ย
อ้าวโดนอีกแล้วครับ
โดน
มีอาการอีกแล้วมีอาการอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโอ้ ไหวไหมครับ
เอาหัวทิ่มหัว
โอ้หนักครับ
หัวปักเลยครับ
น่าจะไม่ไหวครับไม่ไหวครับโอ้จบจริงๆครับ
เป๋ครับ
โอ้โหศอกสั้นร้ายมากครับร้ายกาจมากครับเพชรสมุย
ปิดเกมด้วย
ใช้ศอกสั้นพิชิต ดีเซลเล็กได้ถึง2ครั้ง2คราครับ
ศอกมหาภัยจริงครับเพชรสมุย
อย่างที่ผมเรียนนะครับผมตั้งคำถามว่ามวยคู่นี้ถึง5ยกไหม
ครับ
และก็ไม่ถึงจริงๆครับ
จบเพียงแค่ยก3ครับเป็นการชนะแบบเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่3ครับเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้ม
1 นาที57
โอ้
วินาที
ช็อตเด็ดเกิดขึ้น2
ศิษย์เก่าก็เชิญแล้วครับ คู่นี้เราเห็นแล้วครับซ้ายมือ สังทอง มีเจ็ดสีให้กับพี่น้องได้ชมกันในสัปดาห์นี้ครับ
คู่แรกนะครับอีสานครับอีสานเดินสายประทะกันแล้ว
นครพนมครับกางเกงสีแดง มีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3ครับอยู่ที่นครพนมครับ จ่อยางเอา
อ้าว
โอ้ย
อ้าว โอ
แม่
้
ง่ายเหลือเกินครับ
ยุ่งแล้วครับ2 3 4 5 6 7 8ไหวไหมเอ่ย
ปิดเกมหรือเปล่าปิดเกมได้ไหม
เห็นจุดแล้วครับ
โอ้ยางแตกแล้วครับอย่างนี้ไม่
เลิกเลยครับ
เรียบร้อยเลยครับ
ไหวครับ
โอ้โห ปูดขึ้นมาเลยครับที่น่อง ขาสั่นเลยครับ
ยางแตกครับ
อย่างนี้เขาเรียกยางแตกครับ
ฮะ
<laughs> ภาษามวยฮะยางแตกครับ
ต้องเรียกว่าระเบิดนะครับยางระเบิดครับ
แม่อยู่ต่อหน้าเรานี่ครับ
เรียกว่าเตะขาแล้วครับ
โอ้ จบเร็วครับยกแรกเองครับ
ที่น่องซ้ายครับ
สังทองศิษย์ครูแก้วครับ
ต้องไปเสริมแคลเซียมอีกหน่อยฮะ แคลเซียมยังน้อยไปครับ
แม่เหงื่อยังไม่ซึมเลยครับ ชนะไปแล้วครับ
ชนะยุทธพรนอนริศรเอาไว้นะครับนี่คือคู่นี้น้ำหนัก108ครับกระดูกเหล็ก110ไม่ฮะโอ้โห ดูยากแล้วโอ้โห
โอ้โดนแล้ว
โอ
โอ้ยเสี
ครับ
้ย
ยบ
มหาหินยกนี้
วงในนี่สารภาพเลยครับโอ้
โดนก็โดน
ไม่ อยากจะลุกแล้วครับ
เอาคืนครับถูกเอาคืนครับ
เอา
แล้วปิดเกมฮะกระดูกเหล็กต้องปิดเกมครับ
เร่งจังหวะแล้วครับกระดูกเหล็ก
ต้องปิดเกมครับปิดเกมได้ไหม มีเกม
โอ
จับแข้ง
ไหมเอาอีกหนึ่งที
้
หนักเข้าไป
สอง
หมดกรรมการยุติแล้วครับ
ไม่ไหวครับ
กรรมการยุติการต่อสู้ไปแล้วนะครับ
ถูกต้องแล้วครับ
เป็นเทคนิคน็อกเอาท์เลยครับ
โอ้
ในยกที่ 4
คือกรรมการจับแพ้เลยฮะสู้ไม่ได้ครับหมดทางสู้เลยครับ
อย่างที่ผมเรียนนะครับจะแล้วเอามาจ่อสุดท้ายก็จบเลยครับ มาช้าครับ มาเจอของจริงเข้าไปยกนี้ โอ้โดนหนักเลยนะครับทั้งแข้งทั้งหมัด รางวัลสำหรับผู้ชนะครับกรรมการชูมือแล้วนะครับ กระดูกเหล็กกอกลมเกลียวครับ ชนะ